ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง แอป นะครับแอป Zello แล้วก็แอป TeamSpeak 3 ในเครื่อง ทรู gen2 นะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ Memory นะครับจะค่อนข้างง่ายนะครับ Memory Card เนี่ย ดาวน์โหลดไฟล์จากคอมมานะครับแล้วก็ใส่ Memory ไว้นะครับทั้ง TeamSpeak และ Zello นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็แกะถ่านก่อนนะครับ แกะแบตก่อน แล้วก็ ใส่เข้าไป ใส่ Memory เข้าไปนะครับ ผมว่า Memory มัน ใช้แค่จิกใช้ประมาณสัก4 จิก8 จิกก็พอแล้วนะครับโหลดไฟล์ลงมา2ตัวนะครับ เปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องแล้วเราก็เซต Wi-Fi เซตอินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ โอเครกหน่อยนะครับช่วงนี้โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเซต Wi-Fi ก่อนนะครับ Wi-Fi ก็บ้านใครบ้านมันครับ โอเคตัวนี้เสร็จแล้วนะครับโอเค นี่ก็ มา ลงโปรแกรมกันนะครับเลื่อนไปที่ Organize ครับ เอาตัวนี้ลงแล้วนะครับตัวนี้ลง TeamSpeak 3 แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตครับลงแล้วก็จะไม่ลงต่อไม่ ทำนะครับ โทษทีประเดี๋ยวมันมีหลายตัวนะครับ ที่ลงแล้วนะครับ พอดีมี สมาชิก ลูกค้าส่งมาให้ลงโปรแกรมให้นะครับก็เลยจะทำคลิปเผื่อจะได้ไปลงกันเองได้นะครับ ตัวนี้แล้วกันครับ เปิดแบตเลยครับ ถอดคลิปเปิด แล้วก็เปิด คลิปเปิดแบตเตอรี่ ใส่เมมเข้าไปนะครับ เปิดเลยครับ รอแป๊บ โอเค เปิดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ มาใส่ Wi-Fi กันครับ ใส่ Wi-Fi เซต Wi-Fi กัน Wi-Fi โอเค เชื่อมต่อแล้วนะครับ เชื่อมต่อแล้ว ทีนี้ก็มา ไปออกครับ ไปที่เมนูนะครับ เลือก Organize นะครับ เลื่อนไปนู่นเลยครับ จัดการแฟ้มนะครับ เลื่อนจัดการแฟ้มภายนอกครับ โอเค เราจะมาลง เดี๋ยวดูก่อนอะไรขึ้นก่อนครับ เราจะมาลง ts3 กันก่อนนะครับ ไฟล์ ts3 ตัวนี้นะครับ กด ts3 นะครับ กดเลื่อนลงมาครับ กดติดตั้งครับ นะครับ กดเปิดครับ กดเปิดแล้วก็กด back ครับ กด new bookmark ครับ Label นะครับ Label นี่ผมขอใส่เป็นตัวเลขง่ายๆแล้วกันนะครับ เป็น 1145 นะครับ Address ก็ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ T นะครับ แล้วก็ตัว S นะครับ แล้วก็ 3 ครับ ตัวเลข 1145 ภาษาอังกฤษนะครับ เลือก dot แล้วก็ T S 3 นะครับ dot A S I นะครับ A นะครับ nickname นี่ใส่อะไรก็เลือกเอานะครับ จะใส่อะไรก็ ลบก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เป็นเลขเป็นอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ 4523 นะครับ โอเคนะครับ กด save นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ back ออกครับ ไปที่เมนูหลักครับ กด การตั้งค่านะครับ เลือก ไปที่การควบคุมเมาส์นะครับ กดการควบคุมเมาส์ เลือก ts3 RT4 กดนะครับ ย้อนกลับนะครับ โอเค แล้วเราก็ไปที่ Organizer นะครับ ไปที่ ts3 RT4 กดเข้าไปครับ ทีนี้เป็นเมาส์แล้วครับ ไป ที่รูปเฟืองนะครับ รูปเฟือง กดเฟืองนะครับ เราก็จะติ๊ก 1นะครับ แล้วก็ติ๊ก บรรทัดที่ 3 คือ hand free นะครับ กดโอเคไป แล้วเราก็จะมา ติ๊กตรง Sound Pack กด Sound Pack นะครับ กดเลือกเป็น Disable นะครับ แล้วก็กด Save ครับ โอเค เสร็จแล้วเลื่อนลงมาครับ ไปที่ Picker PTT Button นะครับ กด1ทีนะครับ เสร็จแล้ว back ออกครับ เราก็มาที่ตัวนี้นะครับ 1145เนี่ยคือของเรานะครับ 1145 เห็นไหมครับ 1145เนี่ยคือของเรา ครับ นี้เราก็จะ ไปลบของต่างประเทศออกนะครับ ข้างบนนี่คือของต่างประเทศนะครับ เราลบออกเลยนะครับ กดค้างนะครับ แล้วก็กด delete ครับ delete ออกไปเลย delete นะครับ ทีนี้ เราก็จะสามารถเข้าห้องเราได้แล้วนะครับ ทีนี้เราต้องการเปลี่ยนชื่อ สมมติเราต้องการเปลี่ยนชื่อเราเองให้กดไปที่ 1145 แล้วก็กดค้าง ครับ เลือกไปที่ edit นะครับ edit เห็นไหมครับ ทีนี้พอเราเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเปลี่ยนข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้เรา ครับ back ออกมาหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปเจอคำว่า save นะครับ ให้กด save นะครับ กด save นะครับ เสร็จแล้วเราลองเข้าไปลองใช้งานดูนะครับ ก็กดไปที่ 1145 กดทีเดียวนะครับ กดทีเดียว แล้วมันจะถ้าเราพิมพ์ถูก ไม่มีอะไรผิดพลาด มันจะ connect เข้าห้องได้นะครับอันนี้แสดงว่าผิดนะครับ ถ้าแบบนี้แสดงว่าผิดนะครับ ให้กด exit นะครับ แล้วไปที่ 1145 นะครับ กดค้าง ไปที่คำว่า edit นะครับ Edit แล้วดูที่ว่าเราผิดตรงไหนนะครับ ts31145.ts3.asia ts31145 เอา .ts3 .asia อ่ะน่าจะถูกแล้วนะครับ อีกทีหนึ่งเซฟนะครับ ลองเข้าใหม่นะครับ กด โอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เวลาเราเข้ามาเนี่ยเราจะไม่เห็นเพื่อนเลยนะครับ ถ้าเราไม่ไปกดเปิดตานะครับ ตัวนี้คือตา ผมเรียกว่าตานะครับ ใครเรียกว่าอะไรผมไม่รู้ผมเรียกว่าตานะครับ กดเปิดตาเห็นไหมครับ เราจะเห็นเพื่อนมีเพื่อนอยู่นะครับ โอเคอันนี้เราต้องการจะเข้าคุย ช่องนี้สมมติจะคุย ช่องคุยเล่นทั่วไป ให้ไปที่เลื่อนเมาส์ไปที่ช่องคุยเล่นทั่วไปนะครับ แล้วกด ค้างไว้นะครับ มันจะขึ้นคำว่า Join Channel ให้กด Join Channel ปุ๊บ นะครับ Join Channel ทีนี้เราต้องการจะกดคุยทำไง ก็เลื่อนลงมานี่เลยครับ ที่ PTT PTT อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Home ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ให้จะไม่ให้ปุ่มมันเลื่อนไปไหนให้ทำยังไง ก็ กดปุ่มนี้ครับหนึ่งที มันจะล็อกนะครับ มันจะเขียนว่าลูกกลิ้งถูกล็อกนะครับ แล้วถ้าต้องการจะไปที่อื่นก็ให้กดอีกหนึ่งที มันก็จะปลดล็อกนะครับ นี่นะครับอันนี้ล็อกแล้วโอเค ผมก็จะลองกดคีย์ปุ๊บ เร่งเสียงกันนะครับ เดี๋ยวเอาเครื่องนี้มานะครับ เครื่องนี้มากดคีย์นะครับ test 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 1 2 3 4โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ TeSpeak 3 ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะออกจากนั้นออกจากห้องนี้ก็ กด ล็อกกดออกนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนเมาส์ไป ครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะออกจากโปรแกรมได้เลยโดยการกดปุ่มนี้นะครับ กดปุ๊บแล้วก็เลื่อนไปที่ disconnect นะครับ แค่นี้ครับก็จะออกจากโปรแกรมแล้วนะครับ ทีนี้เรามาติดตั้งโปรแกรม TeSpeak 3 โปรแกรม Zello กันครับ ติดตั้งโปรแกรม Zello ไปนะครับ ไปที่เมนูหลัก เลือก Organize ครับ ไปเลยครับ เลื่อนลงไปสุดจัดการแฟ้มนะครับ ไปหา Zello นะครับ ที่เราบันทึกไว้นะครับโหลดมาจาก Google นะครับ Zello นะครับ นะครับ ผมใช้เวอร์ชัน4.20 นะครับ กดเลยครับ ปึ๊บ ตั้งนะครับ ติดตั้ง รอแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ก็ไปเลื่อนเปิดนะครับ เปิด โอเคจะขึ้นหน้านี้นะครับ จะมี sign in กับ sign up นะครับ ถ้าใครมีรหัสอยู่แล้วให้กด sign in นะครับ ถ้าใครยังไม่มีรหัสให้กด sign up นะครับ แล้วเราก็ ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขครับ มันจะสมัครง่ายครับ โอเคผมดูก่อน อังกฤษนะครับใช้ภาษาอังกฤษ พิมพ์มั่วๆเลยครับ แล้วตามด้วยตัวเลขนะครับ เลื่อนลงมาครับ password ก็ ใส่เลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ อีเมลก็ มั่วไปเลยครับ หรือถ้าใครต้องการให้ไปเช็ค ได้ก็ใส่อีเมลที่เรามีนะครับ แต่ในที่นี้ผม จะมั่วไปนะครับ เสร็จแล้วก็กด add นะครับ add G M A I L นะครับ .com นะครับ แล้วก็เลื่อนมาเลยครับ กด create นะครับปึ๊บ ถ้าสมัครผ่านปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้านี้เข้าหน้านี้นะครับ โอเค โอเคครับ พอเข้าหน้านี้แล้วนะครับ เราจะเซตค่าต่างๆเนี่ยต้องไปเลือกเป็นเมาส์นะครับ ให้ back ออกไปนะครับ ไปที่เมนูหลัก กด save ก่อนนะครับ save ก่อน แล้วก็ back ออกไปครับ ไปที่เมนูหลัก เลือกไปที่การตั้งค่าเมาส์นะครับ การควบคุมเมาส์นะครับผมไปที่ Zello ครับ กด Zello ครับ ย้อนกลับครับ ย้อนกลับ แล้วก็ไปที่ Organize นะครับ วิธีที่จะให้เข้าหน้า Zello ได้ง่ายสุดนะครับ ให้อยู่หน้านี้นะครับ กดค้างครับ ครับ จะมี Zello เห็นไหมครับ ข้างบนให้กด Zello นะครับ ทีนี้เราก็จะมาตั้งค่ากันแล้วนะครับ เลื่อนเมาส์ไปนะครับ ไปที่ Zello นะครับ ตัวนี้ครับ เสร็จแล้วก็ การเซตปุ่มนะครับ ให้ไปเลือกไปที่ 3 ขีดตรงนี้นะครับ เลือก Option ครับ แล้วก็เลือกไปที่ Push to Talk Button นะครับ โอเค กดบวกนะครับปึ๊บ แล้วก็กดปุ่มในที่นี้ผมใช้ปุ่ม CH นะครับ กด CH 1ทีนะครับ โอเค ทีนี้ก็ back ออกครับ แล้วดูว่าเราจะใช้ปุ่ม CH ได้ไหมได้นะครับ ใช้ปุ่ม CH ในการกดคีย์ ปุ่ม CH ในการกดคีย์นะครับ
ปุ่ม CH ในการกดคีย์นะครับ
โอเค เลื่อน volume ดูนะครับ เนี่ยมันยังเร่งไม่สุดนะครับ เผลอไปโดนปุ่มไม่ได้เลย โอเคนะครับ ทีนี้ก็ลองไปเซตปุ่มอื่นดูบ้างนะครับ ลองเซตปุ่มอื่นดูบ้าง ก็ไปที่3ขีดนะครับเหมือนเดิม ตัวเลือกครับ Option นะครับ เราจะเลือกปุ่ม ใช้ปุ่ม Volume บวกนะครับในการกดคีย์ก็ไปที่ Push to Talk Button นะครับ แล้วก็เลือกเครื่องหมายบวกนะครับ เสร็จแล้วก็กด Volume นะครับ Volume บวก 1 ครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า Volume up นะครับ ก็ back ออกครับเอาใหม่ครับ Zello back ออกครับ back ออก ลองกดคีย์นะครับ ใช้ปุ่ม Volume นะครับ กดคีย์ กดได้นะครับ 1 2 3 กดได้ กดได้
กดได้นะครับ 1 2 กดได้
ครับ กดได้ครับผม ใช้ปุ่ม Volume กดได้นะครับ
กดได้ครับผม
โอเคนะครับอ่ะทีนี้ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ถ้าจะออกโปรแกรมทำไงนะครับ ออกโปรแกรมก็เลื่อนเมาส์ไปเลยครับ ไปที่ 3 ขีดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ แล้วก็เลื่อนไปที่คำว่า exit นะครับ กด exit ปุ๊บ ก็จะออกจาก Zello ทันทีนะครับ นะครับผม โอเค ถ้าจะเข้าโปรแกรมอื่นก็กดนี่นะครับ Organize ครับ Organize ก็จะมี ตอนนี้มี ts3 มี Zello นะครับ ให้เราใช้งานนะครับผม ถ้าเราเปิดอยู่นะครับ ใช้วิธีปุ่มลัดได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้เปิดเนี่ยต้องเข้า Organize นะครับผม โอเคครับ ก็จบวิธีสาธิต การติดตั้งโปรแกรม TeamSpeak 3 และ Zello เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ